ใช้วิธีการงัดครับ โอ้โห มาฐาน เกือบสิบตันแล้วนี่ ถึงนั่นแหละเนี่ย สองคัน แล้วลงฝั่งไหนครับ โอ้ สองท่อนครับ <laughs> ยักษ์มาอีกแล้ว มัน ยีบ มันหกร้อยไป มันหกร้อยหรือมันเจ็ดร้อยเนี่ย อาจารย์ยืนเบิ่งมึงเทียบคนมึงนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเขาต่อยกันครับ เดี๋ยวจะเอาลงยังไงเนี่ยวิธีไหนเนี่ย เครนยกไม่ไหวแน่นอนครับ ท่อนเดียวนี่มี เกือบสิบตันมัน นี่ท่อนท่อนกลาง ไม่ใช่ท่อนกลางอีกท่อนสาม ท่อนกลางลงมาแล้วครับหนุนอยู่อยู่ที่ในโกดังครับ อันนี้น่าจะเป็นท่อนสามครับ ความสูงของไม้นี่น่าจะประมาณ โอ้เนี่ยสามสิบสี่สิบเมตร เทรลเลอร์คันนี้ขนมาสองท่อนครับ เต็มลำเลย เดี๋ยวไปดูเขา วิธีเขาเอาลงนะเดี๋ยวช่างจะลงยังไงครับ สแกนเนี้ยพี่น้องที่สามแปดศูนย์ สามร้อยแปดสิบครับ
แล้วมันใช้ลงหมดอ่ะ
เดี๋ยวจะคลิกลงครับเดี๋ยวดูภาพก่อน อีกอีก พอ ประมาณนี้ครับ น่าจะใช้รถ แทรกเตอร์กลิ้งลงครับ อู้ดูวิธีไหนนะเดี๋ยวต้องรอโชเฟอร์ก่อนครับ วัดก่อน อ่ะเดี๋ยวมาดูเขาว่าถ้าว่ามันจะใหญ่โตขนาดไหน ความยาวความใหญ่ เดี๋ยวดูช่างเราขึ้นไปนะดูเทียบกับคนนะ ปึ๊บ
ถึงมาเลยดง
ปึ๊บ เป็นเด็กไปเลยครับ โอ้ สนิ
เม็ดยี่
หกเมตรยี่สิบ ความยาวหกเมตรยี่ครับ เดี๋ยวมาดูรอบโต ฮะ
ไปแข่งกับรถเนี่ย
เดี๋ยวรอดูรอบโตครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูรอบครับตอนนี้
เม็ดละ
ขึงเส้นตลับเมตรแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูช่างได้เท่าไหร่ครับ เส้นนี้
สี่เมตรเจ็ดสิบแปด
โอ้
ครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
รถหนึ่งกับตัวใหม่ที่ขนมานี่ได้รถหนึ่งแหละ
สี่เจ็ดแปด
อืม
รถหนึ่ง
วัดกลางนะพี่น้องแต่ตรงนี้เนี่ยห้าร้อยกว่าเลย
มันขายของ ต้นนึง
ใหญ่มาก
ต้นนึงก่อน ตอนมันเลย ตอนต้นเดี๋ยวที่หลัง ตอนต่อจากต้นต้นต่อจากต้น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 กลางจากต้นนี้
ไหนนะหายแล้ว
อันนี้กับต้นนี้มันต้นเดียวกันนะครับนี่
ไอ้น้องเทิร์น
ต้นเดียวกันต้นเดียวกันครับผมเพราะว่าตอนนี้ปลายมันหันไปซื้อ ต่อไปจากปลายต้นกับต้นนู่นต้นที่เอาลงมึงสุดท้ายเนี่ยเจ็ดเมตรไอ้สามร้อยเนี่ย
อ่ะเอามาครับ เดี๋ยวโชเฟอร์ขึ้นแล้วตัก จะใช้คันนี้ครับวิ่ง
หันมานี่มาไป
เดี๋ยวรอโชเฟอร์ขึ้นก่อนครับ
ใหม่งามเนาะโอ้ยมันสีเลย
อ่ะ ติดเครื่องนะครับ มาดูวิธีว่าจะลงยังไง มันจะลงไหม น่าลงอยู่นะมัน ไม้มันกลมอยู่ครับ คิดว่าลงอยู่ อ่ะเดี๋ยวรอแท็กเตอร์ตั้งลำกันครับ
ไอ้เรื่องนี้ครับ
ท่อนน้อยลงก่อนป่ะ
ห้าร้อยกว่าเขายังเอา
อ่ะ น่าจะเอาท่อนน้อยลงก่อน มันมีสองท่อนนะครับต่อกัน หรือยังไงเหลือใหญ่เลย โอ้ใหญ่เลยครับ ใช้วิธีการงัดครับ โอ้โห มาฐาน เกือบสิบตันแล้วนี่
มันก็นักเติบเนาะ
ถึงเลยเนี่ย
หรือว่าต้นเอียงนะครับน้ำห้องนะครับ
อันนี้อ่ะพอนี้ตักลงได้ไม่ลดสองสองคัน
สองคัน
สองคันไหวไหม
แล้วลงฝั่งไหนครับ
เอาลงฝั่งนู่นน่ะ
ลงฝั่งนู้น
เอาไปลงฝั่งนู่นน่ะ
ไหวอยู่นะพวกลิบ
ไหวไหม น่าจะไหวนะไหวอยู่หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ้าไว้ไหนแม่ฉันมันโดนไม้มันไปหมด
มันต้อง เจ้าเนี่ยตะตุยเจ้านาที่บอกเอาเฮียมาทำบุญเฮียไม่ไอไม่ทำบุญลูกน้องก่อนนี่ เจ้านาที่เว้า
ใหญ่มากครับสูงท่วมหัว
โค้งเนาะ
เหลืออีกท่อนหนึ่งครับเดี๋ยวแกถอยลงมาก่อน
มันต้องดีแล้วตะตุยทำดีแล้วมันใหม่มันกลัวมันจะบดี
ตักไปฝั่งนู้นครับติดติดขอน
เรียนมันมันจะบดี
หมายก็งามเลยนะแต่มันใหญ่
งามกว่านี้ก็มี
ไม้สองต้นครับรถวิ่งสองคัน
ไม่ใช่งามๆแบบที่เอาก็เรียนเนี่ย
โหดมาก สามคันครับ
ที่ยังได้หลายเลยนะ
ลุง
มีสามคันนะมาเข้าวันนี้มีมีไม้เล็กด้วยคันหนึ่งอ่ะ น่าจะจอดรอข้างหน้าครับ ไม้เล็กคันหนึ่ง จอดรอตรงไหนเนาะ อันนี้เป็นท่อนท่อนที่สามนะครับจากลำต้นเป็นท่อนที่สามแต่เขาใส่มาเป็นสองท่อน ท่อนที่สองอยู่ฝั่งนู้นอยู่ข้างในครับท่อนที่สอง
เอาลองได้เอาลองไว้
สวยมาก
ให้เขาเคลียร์เคลียร์เอา ยาวบูมรถดึงข้างหลังอ่ะ ยาวก็ย้อนเอาออกเลย
เดี๋ยวจะเอาท่อนนี้ลงครับ
มันจะเบี่ยงไหมถ้าไม่เอาออก
ดึงไปข้างหลังไง เดี๋ยวดันมาเดี๋ยวคาดิ้นโหล
มันจะขาดแล้วแหละ มันจะเคลียร์ได้ไหมเอาเอาเอางาเคาะแล้วก็ลูดไปหน่อยเดียว ไม่ได้
ต้องเอารถตามมาฝั่งนี้เหรอ
ออกแล้วไม่เหรอ หยุดแล้วหยุดแล้ว
ไอ้รถตักกันนั่นเนี่ยยวง หรือยังไง อ๋อเขามีวิธีเขา
คนลงไปไกลแล้วคนอ่ะ
ลงไหมครับ เรียบร้อย
เร็ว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 อีกนิดหน่อยเดียว
สภาพดีตัวข้างหน้ามาแล้วเลย
โอ้
เดียวแล้วอีกหน่อยเดียว นิดเดียวแล้วนิดเดียว
โอ้ปลอดภัยครับ ปลอดภัยดี เอาไม่เสียหายอะไรทั้งนั้นครับ มาตรฐาน อ่ะเอามาชมการวิธีการลงไม้ท่อนใหญ่ครับ ก็มีเพียงแค่นี้พี่น้องที่ผมทำงานนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับหากมีอะไรให้ดู สวัสดีครับ